ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องสล็อตลอเรนเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้ลอเรนพาทุกคนมาเล่นเกม Way of the Qilin นะก็ อดีตลูกรักของลอเรน เริ่มเลยทุกคนวันนี้ลอเรนพกทุนมาที่ 480 เริ่มที่ 8 บาทนี่แหละ เพราะมันลงท้ายด้วยเลข 8 นะ จะบอกว่าเริ่มที่เป็น0 บาทมันก็จะยังไงอยู่ เพราะมันไม่มีนะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนลอเรนเล่นอยู่ที่นานา66นะสำหรับใครที่ อยากเล่นตามลอเรนหรืออยากเล่นค่ายเดียวกับลอเรนก็ คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ไปที่ @nana66 นะก็ เล่นอยู่ที่นี่แหละช่วงนี้ อุ้ยปีเกมมาไหมนี่ โอ้โห มาเถอะเหลือตั้งหลายช่อง อุ๊ย มาแล้ว ทุกคนน้องมาเนี้ยวมาตั้งแต่ต้นเกมเลยนะทุกคนมาตอน หมุนไป4หมุนเอง หมุนที่4ฟรีเกมเข้าแล้วเข้าง่ายเวอร์ แต่ช่วยจ่ายด้วยนะจ๊ะ9หมุนคูณเริ่มทีละ2นะ เพิ่มไม่ใช่เริ่ม เพิ่มทีละ2เฮ้ย แล้วเวลากิเลนเขาคูณให้เพิ่มคูณเพิ่มเยอะๆเนี่ย อะไรเนี่ย พูดไม่รู้เรื่องเลย เวลาได้ตัวคูณมาเยอะๆใช่ไหม เขาไม่ชอบไหลเราก็ไม่รู้เป็นอะไร โรคอะไรไม่รู้ โรคขี้เหนียวนะกิเลน แต่ก็ถือว่าจ่ายอยู่แหละทุกคน คือ เราเลยรู้สึกว่ากิเลนอ่ะ มันต้องนั่งปั่นยาวๆอ่ะ มันถึงจะจ่ายอ่ะ มันถึงจะแบบแตกตูมตามอ่ะ เพราะว่า ลอเรนนั่งเล่นใช่ไหม ลอเรนรู้สึกว่า หูขาดเอง รู้สึกว่ากิเลนเป็นเกมที่ เล่นได้นานที่สุดละ ขนาดกดเทอร์โบแล้วมันยังดูช้าเลย จริงๆ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเกมมันหมุนช้าหรือว่าอะไรทำไมแบบเงินมันหมดช้า คือแบบทุกคนนั่งเล่นได้ยาวๆเลย แต่ แบบนั่งปั่นก็ต้อง นั่งรอลุ้นฟรีเกมอ่ะ โอ้โห เห็นปะ 97 บาท bet ตั้ง 8 บาทนะเธอไป bet 10 บาท ไม่เป็นไร เราต้องสู้ต่อไปนะ วาย เงียบนะ เนี่ยทุกคนเห็นปะ ว่ากดเทอร์โบแล้ว แต่แบบรูปแบบเกมมันแบบหมุนช้า แต่ถ้าไม่จ่ายมันก็หมุนเร็วอยู่นะ แบบเนี่ยเห็นปะ แม่งโอ้ย วืดแบบ ไม่เหลือชิ้นดี เอา A ช่อง2 ไม่มา มาทำลายช่อง3 ก็สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูลอเรนเป็นครั้งแรกนะลอเรนก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลอเรนด้วยนะคะทุกคน ส่วนใครที่ติดตามอยู่แล้วเข้ามาดูแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ให้กับลอเรนด้วยนะทุกคน กดไลค์ไปสัก หนึ่งครั้งพอลอเรนไม่เอาหลายครั้งกด1ครั้งพอ ถ้ากดเบิ้ลเดี๋ยวมันจะไม่กดไลค์นะ กดแค่คนละ1ครั้งพอนะทุกคน เฮ้ย480ตอนนี้ขาดทุน ลงมา300ละ แต่ก็ สู้ต่อ สู้ต่อไป อย่าได้ท้อ ถึงมันจะท้อแต่ก็ต้องสู้นะทุกคน โอ้โห โอ้ย ถุงเงินไม่มาทำไมวายไม่มาตรงช่อง3วะ ถ้ามานี่คือจบเลย จบจ่ายจบ อะไรเนี่ย จบจ่ายจบคืออะไร พูดเองงงเองนะทุกคน โอกาสแตกนอกก็ยากอยู่นะเกมเนี้ยถ้าไม่มาเยอะๆแล้วก็ไม่เบ็ดสูงๆอ่ะ จะบอกว่าแตกนอกยากมาก แต่ถ้าแตกก็คือเบิ่มๆก็ใช้คำว่าแตกก็คือแตกเบิ่มๆแตกนอกแค่นั้นแหละ โอ้โหดูดิ แรงมากนะ แปลกๆนะ กิเลนแปลกๆนะทำแบบเนี้ย โอ้โหขาดเจช่องแรก ไม่ใช่ละ ลอเรนว่า น่าจะเกลือละ เฮ้ย กิเลนเหนียวมากเลยอะ โอ้โห โอ้โหฟรีเกมต้องเข้านะ ขอร้อง เพราะเบ็ด10 บาทจ่ายโอ้สวยฟรีเกมมาละ เบ็ดก่อนอู้แล้วมาเยอะอะไรขนาดนั้นนะพ่อคุณ โอ้โหมีคูณไหม โอ้ไม่มีคูณเลยแต่ไม่เป็นไรขอแบบไหลยาวๆ16หมุนทุกคน เวอร์ปะ ไม่มีคูณเลยอะ เคมา วิสวยเคมาได้ไหม เอก็ได้โอ้โห เคมาผิดช่องนะ โหสวยดีแบบเนี้ย อุ้ย ละยังมีไหลอยู่นะ มีตัวเชื่อมอีกไหมเนี่ย ไม่มีค่ะ แต่ไม่เป็นไร ถือว่าได้อยู่ คูณ6แล้วไหลอยู่ อุ้ยขาดช่อง3กับช่องแรก คือเราเรียนเซ็งมากเลยอ่ะ มันช้ามากเลยอ่ะ คืออยากจะกด skip เร็วๆมากเลย แต่แบบ skip แล้วอ่ะ มันได้แค่เนี้ย ได้แค่นี้จริงๆ ทุกคนอย่าเพิ่งโมโหนะ หรือว่าเราเรียนโมโหไปคนเดียว บวกเพิ่ม1รอบหมุนนะทุกคน อีก8หมุน ให้มันจบที่ไหนนี้ได้ไหมล่ะ อะไรเนี่ย ลิ้นเป็นอะไรนะ ลิ้นแข็งลิ้นเปี้ยไปหมดละ ให้มันจบที่ไม้นี้ได้เลยหรือเปล่า อีเลน บวกเพิ่มอีก2หมุน จบหมุน จบฟรีเกมรอบนี้ก็คือ อุ๊ย สวย 270 อุ๊ย โอ้โห ฟรียังมีว่ะ ขอไอ้พวงช่องแรกได้ไหม ไม่มา อยากจะบอกว่าจบฟรีเกมรอบนี้น่าจะแบบ20กว่าหมุนได้นะทุกคน ถึงหรือเปล่า หรือประมาณ19 19 20 ประมาณนี้แหละ โอ้โห ไม่ต้องฟรีในฟรีนะ กิเลนก็คือแบบถ้าให้รอบหมุนเยอะก็คือเยอะมาก เรือทองมาทำได้ โอ้โห 3หมุน อุ้ย ไอ้ให้พวงมาจบเลยทุกคน ไม่มา โอ้โห ถ้ามานะ แล้วคูณ18 เอาเรื่องอยู่นะ หมุนสุดท้ายไม่น่าใจ เอาบวกเพิ่มอีกนะ อ่ะ ยังบวกเพิ่มอีกว่ะ อุ้ย สวย เท่าไหร่ 216 บาท ตาดาม เยอะอยู่ เลิกเลยดีไหม เลิกเลยดีกว่าว่ะทุกคน โอ้โห ว่าจะหยุดที่ 1,300 หยุดไม่ทันว่ะ กดอีกนิดนึงแค่ขึ้น 1,300 จะขึ้นหรือเปล่า โอ้ วายมาแบบนี้ก็ขึ้นสิทุกคน อุ้ย สวย โอ้โห วายอยู่ช่องไปนิดนึง อีก เนี่ย 40 50 60 นี้นะทุกคน ถ้าไม่ได้ก็หยุด ไม่ให้น้อยกว่า 1,300 แค่นั้นแหละ แต่ถ้าเยอะกว่า1,300ก็ดี ไม่เยอะแล้วแหละน่าจะแค่1,300นะทุกคน ก็โอเคค่ะทุกคนสำหรับนี้ลอเรนพอแล้วนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับลอเรนด้วยนะคะทุกคนส่วนใครที่ อยากเล่นตามลอเรนหรืออยากเล่นค่ายเดียวกับลอเรนก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ของลอเรนด้วยนะทุกคนเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ก็ สำหรับวันนี้ไปแล้วดีกว่าไว้เจอกันเกมหน้านะคะทุกคน ไปแล้วบ๊ายบายจ้า